สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ชวนคุยชวนปลูก วันนี้เรามีเรื่องเด็ดสำหรับคนรักสวน รักต้นไม้ และรักสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ใต้ดินครับ
ใช่เลยค่ะพี่เบน เรากำลังจะพูดถึงสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะร้องอี แต่ถ้าได้ฟังจบบอกเลยว่าจะร้อง ว้าวแน่นอนค่ะ นั่นก็คือ มูลไส้เดือนมีชีวิตค่ะ
ก่อนอื่นเลย มูลไส้เดือนคืออะไร ใช่แค่อึของไส้เดือนธรรมดาหรือเปล่า
ก็ใช่ค่ะ แต่ไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะมูลไส้เดือนคือปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ที่เกิดจากการย่อยอินทรีย์วัตถุโดยไส้เดือน พูดง่ายๆก็คือ ไส้เดือนกินเศษพืช เศษผัก จากนั้นก็ถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยที่เต็มไปด้วยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ค่ะ
แปลว่าไม่ใช่แค่ธาตุอาหารพืช แต่ยังมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆ ที่ช่วยฟื้นฟูดินด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ นี่แหละที่คนเรียกว่า มูลไส้เดือนมีชีวิต เพราะในนั้นมีทั้งจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยธาตุอาหาร ให้พืชดูดซึมได้ง่าย และยังช่วยฟื้นฟูโครงสร้างดินให้ร่วนซุยอีกด้วยค่ะ
แล้วพี่อยากรู้ว่า ปุ๋ยเคมีก็มี ทำไมต้องใช้มูลไส้เดือนด้วย
คำตอบง่ายมากค่ะ เพราะมูลไส้เดือนไม่เร่งแต่ยั่งยืน ปุ๋ยเคมีเร่งโตจริง แต่ระยะยาวดินเสื่อม รากพืชอ่อนแอ ส่วนมูลไส้เดือนค่อยๆ ปล่อยธาตุอาหารแบบธรรมชาติ และช่วยให้จุลินทรีย์ในดินเจริญเติบโต สมดุลพอดีกับการใช้ในระยะยาว
น่าสนใจแฮะ แล้วมันมีธาตุอะไรบ้างในมูลไส้เดือน
มีทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม หรือ เอ็น พี เค แต่ในปริมาณไม่สูงเหมือนปุ๋ยเคมีนะคะ จุดเด่นคือมันมีเอนไซม์ ฮอร์โมนพืช และจุลินทรีย์จากไส้เดือน ที่ช่วยเร่งราก เร่งใบ สร้างภูมิคุ้มกัน
งั้นถ้าจะใช้ต้องใส่ยังไงดี
ง่ายมากค่ะ แค่โรยรอบโคนต้น หรือคลุกกับดินปลูกพืชก็ได้ค่ะ ใช้อัตราประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัมต่อต้นเล็ก หรือ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมต่อต้นไม้ใหญ่ ถ้าเป็นไม้กระถางใช้ผสมในดินปลูกก็ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ใช้ได้กับพืชทุกชนิดไหมครับ
ใช้ได้หมดเลยค่ะ ทั้งผักสวนครัว อย่างผักชี ต้นหอม พริก มะเขือเทศ หรือไม้ดอกอย่างกุหลาบ ชวนชม และผลไม้เช่น มะม่วง มะนาว กล้วย มูลไส้เดือนช่วยให้พืชรากเดือนดี โตเร็วแบบธรรมชาติค่ะ
พี่เคยเห็นเกษตรกรบางคนบอกว่าใช้มูลไส้เดือนแล้วพืชโตไวใบเข็งเข้มจริง
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่ปุ๋ย แต่คือระบบนิเวศจิ๋วในกระถาง ดินจะไม่แข็ง ไม่แห้งเร็ว รากก็ไม่เน่า พืชมีความทนต่อโรคมากขึ้นโดยธรรมชาติ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสวนออร์แกนิกถึงหันมาใช้กันเยอะขึ้น
ถ้าจะซื้อมาใช้ อย่าลืมเลือกแบบมูลไส้เดือนแท้นะคะ ควรดูว่าเป็นมูลที่มาจากการเลี้ยงด้วยอินทรีย์วัตถุ ไม่มีขยะ ไม่มีสารเคมี
แล้วดูยังไงว่าแท้
ดูจากสีและกลิ่นค่ะ มูลทำมูลไส้เดือนที่ดี จะมีสีน้ำตาลเข้ม คล้ายดิน ไม่มีกลิ่นเหม็น และมีลักษณะพูร่วน บางครั้งจะมีร่องรอยไส้เดือน หรือไข่ไส้เดือนด้วยค่ะ
สรุปเลยว่า มูลไส้เดือนคือ ปุ๋ยที่มีชีวิตที่ไม่เพียงแต่ให้ธาตุอาหาร แต่ยังให้ชีวิตใหม่แก่ดิน
และยังช่วยให้พืชแข็งแรง โดยไม่พึ่งสารเคมีเลยค่ะ เป็นธรรมชาติล้วนๆ ใครยังไม่เคยลอง บอกเลยว่าควรลองสักครั้ง แล้วจะติดใจแน่นอนค่ะ
แล้วตอนหน้าจะพูดถึงอะไรนะอาย
ตอนหน้าพาไปรู้จักกับน้ำหมักชีวภาพจากผลไม้ค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ
สำหรับวันนี้ ชวนคุย ชวนปลูก ขอลาไปก่อนครับ
เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีค่ะ